ร้อนไม่ร้อนก็ดูแล้วกัน ดูว่าสมชายนั่งหน้าพัดลมเลย ฮะ ร้อนมากเลยเหรอฮะ ฮะ คู่นี้ยังเล่นกันอยู่ในแม่ลูกคู่นี้ฮะ ยังไม่หยุดเล่นกันเลยเนี่ย มันจะเล่นอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ หืมแล้วพ่อสมชายที่ร้อนนั่งหน้าพัดลมเนี่ย หืม ร้อนมากกันเนาะ ฮะหิวข้าวกันหรือยังหิวข้าวกันแล้วเหรอ ฮะ หิวข้าวกันแล้วเหรอ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อทำข้าวให้กินรอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ให้คุณนายนี่รอแป๊บหนึ่งหิวข้าวเลยเดี๋ยวงอนพ่ออีกวะเนี่ย ฮะเดี๋ยวก็งอนพ่ออีกหน้างอเป็น กุ้งทอดป่ะเนี่ยฮะ แล้วพี่บิ๊กอะ พี่บิ๊กหิวข้าวยัง
วิ่งไปลุยโคลน
พี่บิ๊กหิวข้าวยัง หืม
ไปลุยโคลนมา
พอใจหิวข้าวหรือยัง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งกินข้าวกันเลยเดี๋ยวกินข้าวกันเลยเดี๋ยวกินข้าวกันเลย